สวัสดีครับกับผมนายชัชวาล นุชาญครับรปสท้องถิ่นครับหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสี่ครับ ภาวะผู้นำนะครับ คนที่ผมเลือกนะครับ ก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็คือสาเหตุที่เลือกนะครับ ก็เพราะว่า มีความมีความต่อเนื่องและความยาวนานครับ เป็นผู้นำที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยยาวนานถึง เก้า ปีนะครับ แล้วก็บทบาทในช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นผู้ที่มีบทบาทสูง ในการทหารและบทบาททางการเมืองครับผม แล้วก็สองนะครับ ลักษณะความเป็นผู้นำนะครับ ก็คือมีคนเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ต้องแสดงออกถึงความเด็ดเดี่ยว ในการใช้อำนาจนะครับ แล้วก็ความรักความจงรักภักดีต่อ ระเบียบวินัยครับแล้วก็สะท้อนภาพลักษณ์ที่มีผู้นำพื้นฐานของทางทหารให้เห็นนะครับ แล้วก็ความอดทนต่อแรงกดดัน สามารถบริหารงานท่ามกลางความขัดแย้งการเมืองและการวิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ แล้วก็สามนะครับ รูปแบบผู้นำและคณูปการพนุต่อสังคมนะครับ รูปแบบผู้นำก็คือลักษณะของผู้นำแบบใช้อำนาจสั่งการ ในช่วงแรกนะครับ และพยายามปรับตัวสู่ผู้นำในระบบรัฐสภา ในช่วงหลังนะครับ คณูปการผลงานเด่นนะครับ ก็คือการพัฒนาโครงการสร้างพื้นฐานเช่นการขยายโครงการขยายขยายรถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูงนะครับ หรือว่าการจัดการวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ในช่วงยุคนั้นนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ แรงบันดาลใจที่ได้รับนะครับ ก็คือของของ ของท่านประยุทธ์นะครับ ก็คือ มีความมุ่งมั่นในหน้าที่ครับ แล้วก็มีการปรับตัวที่ดี แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อพระพระมหากษัตริย์ และต่อประชาชนครับ นี่ครับคือสาเหตุที่ผมเลือกนะครับ แล้วก็ผมอยากนำเสนอก็คือท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนที่มีซื่อสัตย์ ซื่อตรงดีที่สุดแล้วครับสำหรับผมขอบคุณมากครับ